สบายดี สบายดีพี่น้อง ตอนนี้มาฮอด
จอกสีแดงอยู่ไส
นาสาวแพงแล้วพี่น้อง เอาควายเอางัวกินน้ำพักเที่ยง
กัปตันกับคุณข้าวคุณน้ำแล้วก็หอบ
มาจอบเบิ่งสาวแพงซื่อๆพี่น้องเอ้ย
รีบมา ขุนเขา
มาจอบเพิ่นเบิ่งโอเค
มาจอบยังก็
สบายด
มาจอบเบิ่งว่าแพง
ี
มาจอบหรือมาค้นเดียวนี่
กินข้าวกับหยังบ่
มาจอบซื่อๆ
มาจอบ
มาจอบซื่อๆเอาแล้ว
เขาแล้วก็เมื่อเขาว่า
มาจอบกินข้าวว่าเดี๋ยวนี้
ตื่นนะไหนนะ
ถึงแม่นว่ายังไงก็ถึงเวลากินข้าว ว่ายังไงกะ
เอาน้ำลงเบิดก่อน
เขาหนึ่งข้าวซุกไฟ
เอาใส่นี่แบ่งเอา
ในหอยสิง
ใส่เนี่ยก็เอาใส่ไว้กิน
ต้มแซ่บต้มนัวแล้วพ่อเนาะว่าแล้ว
เขาหนึ่งข้าวซุกไฟ
อันนี้นายฮ้อยแพงพี่น้อง
ให้มันหนึ่งข้าวสุกก่อนว่าซั่น
นายฮ้อยแพงฮะก็เลี้ยงควายแล้วออกไหนเนี่ยก็เอาควายเอางัวกินน้ำแล้วก็มาพี่
ให้มันหนึ่งข้าวสุกก่อนว่าซั่น
ข้าวสุกแล้วเขาจะไปกินน้ำมัน
เออ
มันแล้วก็ไป
ได้เวลาสมควร
ขู่ได้เนาะเป็นขู่ไปวะ
เพราะว่า
เบิ่งว่าเฮ็ดกินหยังเนาะ
ลงห้องกันเลย
อ่ะ
เว้นรถ
เอามาเอา
ขันหมูแดงปลาเฮ้ยจ้ำปลา
ไอ้แม่บอกแพงเจ้า
จำปาอีกแล้ว
เจ้าก็บอกกลับ
โอ้
ไปได้
จัดไปพี่น้อง
ไป
ท่านบ่มีคน
สบายดีพี่น้อง FC บ่าวแพงเนาะลืมว่ามาแต่ว่า
สบายดี ถือเห็ดกินอีกแหละ
กินอีกแล้วประมาณเฮ็ดกินแซ่บเลยเนาะพี่
ไป
ข้าวอีกแล้วพี่น้องจ๋า
น้อง ขั้นสมปลาพี่น้อง
เบิดก้อยแล้วก็จ้ำเนาะปลานิ่นปลากระชัง
ปลานิล แบบนี้แหละพี่น้อง จ้ำแปะๆไปพี่น้อง
ยุบบ่ได้บ่
ใบตองห่อนำ
ยุบบ่ได้บ่ ล่างแล้ว
ไปหาขันสมมดแดงพี่น้อง นายฮ้อยแพงฮะก็เอางัวเอาควายกินน้ำ <laughs> แล้ว
คุณเขาแล้วยังแล้วหอบ
คืนนี่จัดหนักหน้าเบากับตันพี่น้อง พามาบ่าวแพงเพื่อได้นอนตี 2เมื่อคืนนี่
บ่ได้นอนอันนี้กินกาแฟนอนบ่หลับ โอ้ยว่ะ เฮ้ยหลังจากนั้น ของขึ้นแต่คนเขามัดเขาน่ะเที่ยงคืนเนาะ
เที่ยงคืน
ไปอาบน้ำบาดนี้ตาสื่นบาดนี้ ตามันสื่นบาดนี้โอ้ยนอนได้ก็บ่หลับบาดนี้
หั่งบักใหญ่พี่น้องหั่งมดแดง
อังเดียวนี่พอเลย
เออถูก เอาลงมาเอามาลงมานี่
หักก่อนนะ
บ่ต้องหัก
บ่ได้
มาหักพร้อมกัน
นี่ลองละ
หูใส่เจ้าของเบิด คนลงเลย พี่น้องโอ้ถูกพอ เรียบร้อยพี่น้อง ง่ายๆ ขันแล้วพี่น้อง พอแล้วสำนี้นะ
พอ
สมหลายบ่เป็นตากิน สมหลายเจ็บท้องพี่น้องไป
อู้หมูแดง หอบพี่น้องเอ้ยซอยเหลือกัน กัปตันก็ดีอกดีใจเนาะภูมิอกภูมิใจหลายเนาะ ที่มีญาติพี่น้องหักแพงกัน มีหมู่คู่ที่ซอยเหลือกันเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจเนาะพี่น้อง ว้าว เป็นกัดเลย บ่ได้ออกมานอนหน้าหรอกหกพี่น้องตะกี้นะแป้นบ่ได้แถวนี่นะ
บ่ได้ทาง
บ่ได้ซับบ่ได้นะ
ฮอดยามแรกเอาไผมาจูดกับไหม้เบิดแล้วแหละนี่
ไม้ปุ่งเลย
ไม้โป่งงามกว่าเก่า
งามกว่าเก่าสุดเลย
แป้งก็
คำหวาน
โอเค
ผมมาแต่ใช้สมมันคือผาด
กินจน
คนนี้นะนี่ถามคนนี้นะ
โอ้ยไปกินบางแหน่บอย
มะขามหวานน่ะ
เออ คำหวาน
ผาดนั่นแล้วมะขามหวาน
คำหวาน คนนี้นะนี่เขาไปกำมังวันแย่ผ่านผ่าน
คือคิดว่าหมากมันใหญ่คิดว่ามะขามส้มพากันนำมาเอาผาด
ผาด
เฮ้ยเฒ่า
ของหน้าจะพูดว่าคำหวาน
เฮ้ยขนม
แจ๊กตัวหัวไปเบิดกันยัง
อ้วนก็อ้วนเลยเนาะหัว
มาเฮ็ดกินนี่
คนอ้วน เป็นบ้าเลยพี่น้องเด้อ กินขี้มือปลาเมาแหละเขาจังหักปลาเมา
กินอยู่ขี้มือประมา
กินขี้มือปลาเมาแหละเขา
ปลาเบิดแล้วเบิ่งคักแล้ว
โอ้ย ตอนช่วงนั้นนะบ่อน
ไปเอาคนอ้วนมาใส่หน้าว่าห้าได้
เกลือจังหน่อย
เนาะค่ะโอ้
ใส่แล้ว
หนานเห็นบ่ เพื่อนกูนี่ถือใจว่าทุกอย่างเลย
นะ ผู้เขาสิงัดเอากระเทียมที่ผ้าแล้วมีแต่ฮัก
แต่เพียงว่าอ้วนอ้วนว่าจะอ้วน
เขาสิงัดเอาไว้ไว้เล่นนั่นน่ะ
มีแต่พี่
งัดก็งัดที่ได้แล้วผมเป็นหมูเนาะ
ผมอำลำ
อันนั้นเจียวก็จะ
มุโถ
มิแต่ว่าคัดเขานี่แหละ
คนละเพีย
แม่ละมุงไผว่าอ้วนเอามาแทกใส่ในหน้าครับ
เห็นครบหลายลายเลยน้อง
เจลังเลย เจลังเลย
โอ้ยแล้วหลังถึงไปทำข่อย
บาดเว้าแล้วบ่ซ้ำ
สอนก็ได้สอนก็ได้
สิซ้ำยังเขาใหญ่แต่ในค้าเขาบัดเนาะ
เบ้าเบ้า เบ้าหุ่นผู้หญิงนะ
หุ่นทุกที่กัน
หุ่นผู้หญิงงามนะเบ้าเบ้า
กินของมาเลยแต่อยู่เพื่อนก้อยห้อยกับเป็นต้มไข่
ไปแม่ห้ามไปส่งชาเขียวที่นั่น
กินข้าวกินน้ำพี่น้อง หนึ่งสุกข้าวสุกไปพี่น้อง
เฮาไผอ้วนวะบ่มีผิด
ไอ้ดิ้งเฮ้ย
โอ้ยมันจ่อยแล้วเดี๋ยวนี้
หุ่นดีเลยเด้
มันหุ่นดีเลย
ชาเขียวพี่น้องเออมีไข่มุกน้ำอีก
โตบัดใหญ่หลุมมันเนาะ
อันนั้นกันแน่นี่อันนั้นก็บ่ให้บ่อยากให้เขาใหญ่แต่สำคัญเพิ่นนั้นขาเขานั้น
อันนี้ว่าคนอ้วนก็ยังว่ามันกระโตน่ะบ่ได้อ้วนของเขาอะขาน่ะใหญ่กว่าเขา
เถียงกันโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขาเพิ่นนั้น
มาแพงสิได้ปิดหูไว้เลยแหละ <laughs> เถียงกันมาแหลมมาแหลมอยู่จะอีหยัง
ยังไงขาทึ่มแล้วมันยังงาม
แม่น
บางคนเขาก็มักขาใหญ่
เออดีสีแสบนี่แจว
ๆเออ
เหมือนบางคนเหรอ
เอ๊ะปฏิมักคือปลาเมาเนี่ย
เอาอีกแล้วฮะ เอาไปเอา
เจ้าบินเจ้ยเจิดนี้
อ้ำกูก็
เฮานี่คนละกำ
กูก็สุดใหญ่กูละได้ขากูก็ได้
บ้านน้ำมงนะไผอ้วน
ย่างจนมันสีกันแหละขากูก็ได้
ว่าไผอ้วน
แต่
อีแหวนนั่นน่ะ
แล้วตะกี้
แหวนปลอมนะ
มาพี่น้องบัดนี้จัดแจงเรียบร้อยแล้วเนาะเตรียมกิน มันหนึ่งข้าวซุกไป
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้
มีโอ้แจ่วขี่ปลาพี่น้องแล้วก็จำปลามาเด้อมาเด้อมาเด้อเบิดสุขุสุคน
ไว้เด้อลูกหก
กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ
เสียงงานสู
ปูด
เอากินนะแม่
ข้าวข้าวข้าว
เฮ็ดแล้วเป็นยังโลยเลย
ย่านผ้าขาวบุไงเจ้าภาพบ่เข่าเนาะไผสิกล้าเขา
กินกินกินให้
มากลับมาสองคน
ข่าวเด้อ
เจ้าภาพบ่เขา
สองคนเลย
กินรอบสองเฮา
แห้งเลยก็ยิ่งลีลาอยู่
มึงก็เป็นผู้ดีแท้บ่แพ้
เออเจ้าภาพบ่พากิน
ถ่ายคลิปกันบ่ค่าถ่ายคลิปคำเขามันสำกับปัด
มาปูก็มาปูไก่นั่นน่ะมักซังนะ
มาบ่คือแดดละบาดนี่
เป็นยังมัน
เอาไปพุ่นนะ
เอาบวง
บ่บ่บ่
บ่กินรถนะ
บวงขวดกินให้แซ่บนั่นไง
แล้วครับบ่ได้มา
ว่าน้ำปลาเขาก็มาเป็นขวดนะ
บ่มีหยังหลุด
เอ้า
แตก
บันเทิง
บันเทิงอ่อนเยาะ
ขนาดสูงเลย
ว่าเด้ย
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าว
กินข้าวกันเด้อ
กินข้าวผมพา
เอ้ยเย้ยเอ้ย
เด้อพี่น้อง
คนขึ้นมา
จะแพงคุยกับน้องบอส
มันมีช่วงลง
ห่างกันกิโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วใครแต่พอมันไหนเนาะ
กินข้าวนำกัน
ไอพี่ว่า
แบบบ้านๆพี่น้อง
หรือว่ามัดเฟืองไว้
ใส่กลางเดินเลยเนาะ
คือว่าเมื่อนี่แบบ
มันต้องแต่งอะไร
แบบตัดเอานะ
ไปมัดข้าวซอยกัปตันเมื่อคืนนี่บ่เห็นหุ่งหีดมือเจ้าของ
เด้บ่แพงกันหยาบาท
ไอ้เจ้าที่มัดไอ้เจ้าที่มัดมัดข้องูตาแห่ตัวบักไงเนี่ย
เจ็บอยู่บ่เจ็บน้ำอยู่บ่ห่วงเขาบ่งานเฮ็ดเลือดบ่ปากกลางคืน
ก็เคย
เอ้ไปสิหูเนาะ
มัดข้องูเคยอยู่แล้ว
ว่าสารตัวเอง
บ่มีไฟเนาะ
มาพี่น้องเขา
แนว
กินนำกัน
แนวที่สบายใจนั่นแหละแนว
ปีก่อนนะลุงแดงได้มาหมัดเขาต่อยกลางคืน
มาดำไปเก็บน้ำใส่ยังหน้าบ่เพื่อนช่วยนั่ง
กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อหิวเลยเด้อ
ของข่าวพ่อแดด
จัดไปพี่น้องมาแพงกินอิ่มแล้ว
มันขาดยังจักอย่างหนึ่งเนี่ย
ป้าเมาข้าวกินเนาะ กินข้าวแล้วก็สี่คน
พักผ่อนได้บ่ เอาสิมาแนมหนา พักผ่อนได้บ่
เออ กะปอมตัวบักใหญ่เลย โอ้ กะปอมคอแดงมันสิกินแมงกะเบื้อ นี่นะ นี่นะ
เพราะว่าเลขสิออกแมงกะเบื้อเด้อมัน
ใช่เลย อันนั้น
เดี๋ยวขี่รถมา
กะปอมคอแดงมันได้
ทุนมาเด้อ มี ถือไปมีอยู่บ่
ตะกี้เห็นนี่
มา แล้วมาจับบาป
ปิ้งกินคัก มาทุนเด้จันที ทุนเด้ มีหินเยอะ
ซื้อเมื่อวานมันออกมานี่
ถือหมากทุนบ่
คิดว่านะ
เออ มา
ไปเก็บหินมา ข่อยสิยิง
มาเด้อ
สิปิ้งกินคักๆ ปิ้งกะปอม
ไปลองก่อน บ่ได้ยิงมาหลายปี
เนี่ย หนังติ๊กนี่
มีสองอัน
ไปมาติ๊กมานำเนี่ย หินก็อยู่กองอยู่แถวรถนี่แหละ
แหม่ ป้าเมายังบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงยิงกะปอมกาตก
นั่งพี่น้องเอ้ย
บ่าวแพงยิงกะปอมกาตกตัวหนึ่ง
นั่งก็ให้ก็สิลุกแล่น
ใกล้สิอิ่มแล้วแหละ ขนังเลยนะ
ล้างหมู่ กินให้มันเบิดนี่นะพี่น้อง มันจังบ่ยากล้างยากกิน
เสียดายเนาะ
น้อยหนึ่ง
บ่าวแพงจีกตั๊กแตนกับกะปอมพี่น้อง
มันบ่ไหม้เลยพี่แพง แพง
นี่บ่ไหม้ดอก จี่บ่าวแพงก็สิกินเบิด
แซ่บคักเลย
อิหยังลอยกระทงเลย จังแม่นเธอได้มื้อแล้วมันหากันมาเตือน เตือนมันคือเตือนบ่ถืกล่ะ
มันไผ
ว้าว ดีได้นี่มันเตือนของเฮา
วันเกิดเฮาคือกันเด้ มันบ่เตือนมื้อลอยกระทง มาเตือนมื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันเกิดบ่าวแพงพี่น้อง
อยู่ได้
นี่แหละนี่ ที่ 11 นี่
มึงบ่ได้จัดบ่
บ่มีเงินจัด
บ่มีเงินจัดจ้ะ
บ่จัด
เขาให้จัด 3 ปีเด้อ
จัดจักมันบ่ได้เคยจัด
เคยจัดปีหนึ่งหมู่จัดให้
ปีใหม่ เขาบ่ได้เคยจัดนะ
ปิ้งกะปอมพี่น้อง
มีแต่ของอันนั้นนะ ของอีลอยอีหลานะ อีหลากับผู้มาเตือนนะ
กะปอมพี่น้อง พี่น้องมาฮอด บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน
อีแม่